มาครับ วันนี้เราจะมาจับ จิ้งเหลนไฟกันนะ คือประเด็น เราหาตัวนั้นไม่เจอครับ คือเราต้องการไข่มันอะ ไอตัวนั้นน่ะ แล้วมันหาไม่เจอ มันไม่มีตัวเมียนะ นั่นน่ะ ผมจะมาจับไอ้โทนี่ดราก้อนน่ะ แต่เป็นตัวไฟนะ จำได้ตอนที่มาจับ กิฟฟินอ่ะ มันให้อยู่แถวนี้ มีหลายตัวอยู่นะ นั่นน่ะ ตัวผู้ นี่ก็ตัวผู้ นั่นน่ะ นั่นก็ตัวผู้ ไม่เอาอ่ะ เราไม่เน้นตัวผู้นะครับ ถ้าเราจะเอาไข่ก็ต้องตัวเมียนะ เนี่ย นี่ไง 125 นะ อะไรเกิดวะเนี่ย ปาล์มเหรอ พันโลธรรมดานี่หว่า อ๋อ นั่นไง ไม่อยากเสี่ยงว่ะ เออ นี่ไง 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 เฮ้ย เอาไอ้หมอนี่ก่อนวะ โอ้โห กว่าจะเจอมัน เออ อยู่ๆจะเจอก็เจอนะ เพิ่งเกิดเราเองอะ โอ้โห แล้วเราเอากิฟฟินมานะ เออ เราเอาฟินิกมานะ ไม่ได้เอากิฟฟินมาดิ หายแล้วไง มันปล่อยอะไรมาวะเนี่ย ไปไหนละเอง มาดิเอง เอง ข้าเพน ข้ารู้ว่าอันตราย โอ้โห มันล็อกเป้า มันล็อกเป้า เราบินไม่ได้ ฟินิกตายแล้วนะเนี่ย เลือดไม่เยอะนะ เฮ้ย อยู่ไกลๆดีกว่านะ เดี๋ยวโดนมาสตัน อย่าแล้วไง ปืน หามุมยิงนะ ใกล้มันไม่ได้อะ มันเล่นสตัน มันเล่นสตัน เฮ้ยไปไหนละ มันไล่เราอยู่นี่หว่า ไม่ได้ โอ้โหเกาะแตก ไอ้หมอนี่โอ้โห ฟินิก เลือดเหลือครึ่งหนึ่ง เฮ้ยโอ้โห ยังกระปล่อย EMP นะ ไปไหนล่ะ ว่าไง นิดเดียวเอง นี่แหละนะถึงเอากิฟฟินมา ไม่หลับว่ะ มันวิ่งมาแล้วนะ มันจะหลับแล้ว เดี๋ยวดิ ร้อย โอ้ตามหาตั้งนาน เจอแล้วก็ต้องเอานะ รีบตื่นเลยเอง แถวนี้อยู่นานไม่ได้ เดี๋ยวตาย เข้าบ้านเลย อันนั้นเอาไว้ก่อนนะ ฟินิกนะ เออ มาเดี๋ยวเราไปลองกัน แล้วเป็นตัวเมียซะด้วยครับ ของดีมาแล้วจ้า มา มันปล่อยอะไรวะเนี่ยตะกี้ นี่ไง กระทืบเท้าไง โอ้แม่เจ้า ไม่ให้เกาะแตกได้ไงเนี่ย หาทางลงก่อนนะ โดดลงไม่ได้ อ๋อ ทางนี้ได้อยู่ ลองนะ จุดดิ เย็ดเค เชี่ยแม่งโคตรโหดเลยตัวพวกเนี้ย คือเท้าทีเป็นเรื่องเลย อ๋อ นี่พ่นไฟนะ คลิกขวาพ่นไฟ มา โคตรโหดกระโดดยิง แต่เลือดมันน้อยไปหน่อยนะ แต่ความโหดนี้ เองไขออกมาหน่อยเถอะ นั่นแน่ นี่แหละเทคนิคปั๊มไข่ของผมนะ <laughs> คือจับมาแล้วอัพเวลอะ แต่ที่จริงต้องใช้ยาอันนี้นะ ยาเนี่ย ค่อยๆกด แต่ยานี้มันฟื้นรวดเดียวอะ ไข่มันจะไม่ค่อย drop ไข่มันจะไม่ค่อย drop นะ เฮ้ย เฮ้ย เลย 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 ไม่ตายแฮะ มา อะไรมาติดตรงนี้ ไอ้หมอนี่นี่เอง ทืบเท้าไปดิ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ข้าตาย ว่าแล้วไง อีกแล้วไอ้หมอนี่นะ แม่งจี่แรงมากเลย เอือ ฮัลโหลเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่มั้งเนี่ย เลือดเต็มนะ แม่เจ้า ตายตลอดเลยว่ะ ไดโนเสาร์ไม่ตายเราตายนะ ผมว่าต้องไปหาเกาะนี้มาใส่แล้วนะ ไม่งั้นนี่ มันจะเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะ ดูดิ บ้านี่ อาจนัก อ่ะ กลับบ้านก่อน ยังลองไม่เสร็จเลยเนี่ย ถ้าเน้น damage นี้ น่าจะแรงอยู่นะเนี่ย แรงแบบจัดๆเลย เอา ไม่มี อด ผมไม่น่ากดอย่างนี้เลยว่ะ แม่เจ้า เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย 119 อัพละ เลเวลอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปคราฟยาเล็กนะ แล้วค่อยอัพทีเดียวเลย เพราะว่าเราต้องการไข่มันแม่เจ้า โคตรโหดเลย คืบเท้ามรณะนะ ฝ่าเท้ามรณะ เดี๋ยวลอง ตัว X Z Control ไม่มีนะ มีแค่ตัว C นะ อะไร มันเป็นเหมือนคลื่นกระแทก แทกกับคลื่น คลื่นกระแทกนะ เฮ้ย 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 ลืมอีกละ โอ้โห นี่พามนะ อืบ เวลอะไรเนี่ย สีฟ้านะ เมื่อกี้อะไรวะกระทืบ อะไรอะเสียงมันดังเมื่อกี้อะ ตายหมู่ อ๋อไอ้ลิงนี่เอง อะไรวะเนี่ย หน้ากากเหรอ อ๋อ ระเบิดไป ปืน อ่ะเอาหมด นี่ พอแล้วมั้งเนี่ย แม่งลืมไปเลย ที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้มันใช้แทน artifact ได้นะเนี่ย เนี่ย เรานี่ ตี origin ได้แล้วนะ โอ้โหมืดมน มืดมน ไปกลับบ้าน ล้างบางแมป ทืบ ทืบดิทืบ เนี่ยไง ตัวฟาร์มของเรา ไอ้หมอนี่นี่เอง ของดีนะเองอะ เฮ้ยมีระเบิดด้วยเหรอ วางระเบิดเลยเอง ได้ตัวที่ต้องการแล้วครับ ได้ไข่มา1ใบครับ เราจะทำกิบเบอร์นั้นได้แล้วนะครับ กิบเบอร์สปิริต เอ้า เตะใส่ได้วะเนี่ย ฮ่าฮ่า มากระทืบครั้งสุดท้าย ก่อนเข้าโรงเก็บไข่ เอื้อ ดูดิไอ้หมอน่ะข้างบนยังตกลงมาเลย มันติดสถานะ ด้วยนี่หว่า โคตรโหด โหดจริงๆนะพี่ นี่น้อง เอื้อ เอาอะไรทั้งนั้น วันนี้ข้าจะกระทืบ อันโลนะ อันโลสุดโฉด บ้านเก่าของเราแตกก่อน กว้างมากเลยอะสกิลมันอะ เอ็งทำอะไร ไอ้หมอนี่นี่ ทำไร ดูดิ บ้านเริ่มแรกของเรา แล้วมันจะไปอยู่ได้ไงแถวนี้ แม่งโคตรเถื่อน ไปได้ วิ่งขึ้นข้างบนเลย เข้าโรงฟักไข่เลยนะ ก็มีเท่านี้แหละนะ กับเจ้าอันโลซอรัส โหดมากเลยนะผมว่านะ มันโหดจริงๆ ทืบเท้าเนี่ย ยังโหด นะวันนี้ก็ลากันไปก่อน